ความกลัวความหวาดระแวงเนี่ยมันมาจากว่าเราเคยทำสิ่งนั้น แล้วมันมีปัญหา นะอย่างเช่นกลัวแต่งงานใช่ไหมก็มันมาจากว่าแต่งงานทุกครั้งเจ็บปวดทุกครั้ง อันที่3ก็คือว่า เราเป็นคนหวาดระแวงนะขี้กลัวหวาดระแวงอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราหวาดระแวงอย่างเช่น เราหวาดระแวงว่า โควิดจะติดเราไหมใครเป็นปัญหานี้บ้างนะกลัวว่าโควิดจะเป็นไหมทั้งที่ฉีดวัคซีนแล้วนะ ทั้ง3โดสและฉีดไป3โดสก็ยังกลัวอยู่อะไรแบบนี้นะหวาดระแวงว่าสามีจะไปมีคนอื่นจะคุยกับผู้หญิงอื่นหวาดระแวงว่าลูกจะไม่สบายหวาดระแวงว่าคนจะขโมยเงินความกลัวความหวาดระแวงเนี่ยมันมาจากว่าเราเคยทำสิ่งนั้น แล้วมันมีปัญหา นะอย่างเช่นกลัวแต่งงานใช่ไหมก็มันมาจากว่าแต่งงานทุกครั้งเจ็บปวดทุกครั้งเพราะนั้นจิตใต้สำนึกก็จะบันทึกว่าอย่าแต่งเลยแต่งแล้วเจ็บปวด แต่งแล้วเจอผู้ชายไม่ดีแต่งแล้วเจอผู้ชายหักหลังแต่งแล้วผู้ชายแบบ ซาดิสแต่งแล้วผู้ชายขอเงินเราไปนะมันก็เลยเกิดอาการกลัวการแต่งงานถูกไหม สิ่งที่ต้องทำคือ แน่นอนก่อนที่เราแต่งงาน ตอนแรกเราไม่กลัวใช่ไหม มันจะต้องมีหนึ่งเหตุการณ์ของการแต่งงานที่สร้างแผลใจให้เราใช่ไหมวิธีการคือว่าเราก็จะต้องเข้าไป หาความทรงจำนั้นน่ะเข้าไปปลดล็อกความทรงจำของการแต่งงาน ว่า มันเป็นไงอย่างเช่นการแต่งงานครั้งนั้น ผู้ชายอาจจะหักหลังเราแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เราได้อ่ะมันมีอะไรบ้างอะไรเนี้ย แล้วถ้าเกิดเรารู้ว่าการที่เขาหักหลังเราเพราะว่าเราไม่รู้ ว่าจะดูคนแบบไหนเป็นคนดีจะดูคนแบบไหนเป็นคนไม่ดีเราเองที่ยังไม่รู้ทักษะแต่ตอนนี้เราเก่งแล้วเรารู้หมดแล้วและเรายอมรับว่าไม่มีอะไรที่มันควบคุมได้ 100% แต่อย่างน้อยเราได้แน่ๆคือสิ่งนี้นั่นแหละความกลัวมันจะค่อยๆเบาไปนะหรือบางทีกลัวหนูกลัวงูกลัวอะไรแบบเนี้ย ก็มาจากการที่แบบ เราเคยกลัวในตอนเด็กเคยแมวข่วนเราก็จดจำว่าแมวอันตรายใช่ไหมจิตใต้สำนึกเราก็กลัวแมวข่วนนะกลัวหมากัดเราเคยโดนหมาไล่กัดใช่ไหม พอหมาไล่กัดเสร็จ จิตใต้สำนึกก็บันทึกว่าหมามันน่ากลัวเพราะฉะนั้นเห็นหมาทุกครั้งเราก็สั่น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 อะไรเนี่ย นี่คือนะ กลัวเมียนะ เพราะอะไรกลัวเมียเพราะว่าเคยทำผิดกับเมีย นะ <laughs> เคยทำผิดแล้วเมียจับได้ สิ่งที่เราทำคือเรากลัวเมียไงกลัวเมียรู้ สมมุติว่าเราแต่งงานกันใหม่ๆเนี่ย ไม่ค่อยกลัวหรอก คือคนที่กลัวเมียนะมีจริงมันมีจิตวิทยาเบื้องหลังในการกลัว <laughs> คือมีสองอย่างคือเราเคยกลัวแม่เรา หมายความว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยขโมยเงินแม่ เคยถูกแม่ตี เคยทำให้แม่เสียใจหรืออะไรก็ตาม ครั้งยิ่งใหญ่ หรืออันหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดความพันเรากับแม่ดีมาก แล้วอยู่ดีเรากลัวเมียคือ เป็นไปได้ว่าเราอาจจะเคยทำให้ภรรยาเสียใจ ไปทำให้เขาจับผิดได้ในสิ่งที่เราแบบไปทำอะไรแปลกๆมา มันก็เลยเกิดอาการกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมารู้คำว่ากลัวเมียเนี่ยไม่ได้กลัวตัวภรรยาโดยตรง แต่กลัว อะไรบางอย่างจากการกระทำของเราที่มีผลกับเขา ต้องเข้าใจว่าเวลาเรากลัวอะไรก็ตามมันจะส่งผลกับชีวิตเราในหลาย ๆ ด้านกัน ถ้าเกิดเรากลัว เวลาเรากลัวเนี่ยเราจะไม่ทำ นะ เพราะฉะนั้น ความกลัวอารมณ์เหมือนกับมีถนนเส้นหนึ่งมีป้ายว่าห้ามไป จิตใต้สำนึกจะไปติดตั้งว่าห้ามไป ถ้าเกิดใครที่มีความกลัวเยอะๆ ชีวิตจะไม่ถึงไหนจะอยู่ใน comfort zone พอเราไปไม่ได้เราก็กลับมาที่เดิมนะ อันนั้น เราสามารถปลดล็อกความกลัวได้ แต่ถ้าเกิดเรายังปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมชีวิตเราอ่ะ มันทำให้เราวนอยู่ในที่เดิมนะ เพราะฉะนั้นคนที่เราเห็นว่าเป็นอยู่ใน comfort zone ชีวิตไปไม่ถึงไหนมาก มันมาจากความกลัวนี่แหละ แล้วก็ความกลัวมันมีจุดเริ่มต้น คือต้องรู้ว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดน้อยใจ ความโกรธ ความกลัว ทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้น แล้วก็เราจะต้องไปแก้ที่จุดเริ่มต้นของมัน โดยอาศัยกระบวนการการ coaching นะ แต่ให้เรารู้ก่อนว่าเบื้องต้นเรารู้ว่าเรามีปัญหาอะไรอยู่ แล้วก็เราต้องยอมรับนะ คนที่รักตัวเอง คนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ยเขาจะยอมรับว่าเขากำลังมีปัญหานี้ก่อน เขากำลังมีปัญหานี้ แต่ถ้าเกิดหลอกตัวเองว่า คือเวลาผมโค้ชใครก็ตามนะ มีคนมาบอกว่าฉันไม่มีปัญหาเนี่ย คนแบบนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงที่สุดละ นะ คนแบบนี้เนี่ยคือเป็นคนที่หลอกตัวเองที่สุดละ เพราะว่าคนอะไรไม่มีปัญหาเลย ถ้าไม่มีปัญหาเลย แสดงว่าคุณน่ะ แบบขึ้นมาเป็นระดับบน ขนาดบิลเกตรวยเป็นแสนล้าน ก็ยังมีปัญหาอยู่ใช่ไหมเพิ่งเลิกกับภรรยาใช่ไหมแบบตัวเองมีอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นความกลัวนะ มันเป็นสิ่งที่ เกิดกันได้นะ แก้ได้ ให้รู้ว่า กลัวมันอยู่ในสมอง ความกลัวอยู่ในสมอง แล้ววิธีแก้คือว่าไปแก้ในสมอง มันเหมือนกับมี source code ในการแก้ข้อมูลอะไรเนี่ย นะก็อาศัยกระบวนการ coaching ก็สามารถแก้ได้ นะ